พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่1ข้อที่30ถึง31บันทึกว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านผู้นำหน้าท่านทั้งหลายพระองค์จะทรงต่อสู้เพื่อท่านทั้งหลายดังที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้แก่ท่านทั้งหลายในอียิปต์ต่อหน้าต่อตาท่านทั้งหลายและในถิ่นทุรกันดารซึ่งในที่นั้นพวกท่านได้เห็นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงอุ้มชูพวกท่านดังพ่ออุ้มลูกของตนตลอดทางที่ท่านได้ไปนั้นจนท่านทั้งหลายได้มาถึงที่นี่ข้อคิดจากพระวจนะสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำต่อเรา 1. พระเจ้าทรงนำหน้าเราเสมอ 2. พระเจ้าทรงต่อสู้เพื่อเราเสมอ 3. พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์กับเราเสมอ 4. พระเจ้าทรงอุ้มชูเราเสมอตลอดเส้นทาง 5. พระเจ้าทรงนำเราไปถึงจุดหมายปลายทางขอพระเจ้าอวยพรค่ะ